สายไม่ใส่ข้าวโพดกับ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือยำสามแซ่บทะเลเดือดนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
ยำปูม้านะคะทุกคน อันนี้เป็นยำอลังการนะคะทุกคน อลังการสมชื่อมากเลยค่ะ จานใหญ่มากเลย เพลงมันมากเลยนะคะทุกคน ลูซี่ต้องเต้นแล้วล่ะ อาหารก็อร่อยเพลงก็มันค่ะ
อ่านิ่มๆใช่ไหมฮะ
ยำอลังการนะคะ มีไข่ปลาด้วยค่ะ
ลองมันอืด
อืม
มันเผื่อมันอืดบ้าง <laughs> ได้ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า สว่าง
สองร้อยสี่สิบครับ
สุดๆไปเลยค่ะรสชาติ ทุกอย่างสดหมดเลยนะคะ
ขายดีครับสถานีวันนี้ประตูที่สิบเอ็ดนะครับ
ปูก็สดจ้า
เพราะคนทานยำกันเยอะ
อืม
ร้อยร้อยหกสิบ ได้ครับ
อืม อืม
ปูก็สดมีหอยนางรมด้วยปลาแซลมอน ปลาปูวันต่อวันเลยนะคะรับเข้ามาสดมากเลยค่ะ ร้านเปิดปิดกี่โมงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ลูซี่นะคะ ลูซี่จาก LucyGenZaab ค่ะ วันนี้ลูซี่ก็อยู่ที่ร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขานวมินทร์ซอยแปดนะคะ
สายไม่ใส่ข้าวโพดกับ
นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือยำสามแซ่บทะเลเดือดนะคะทุกคน มาทานกับลูซี่เลยค่ะ แซ่บๆมากเลยค่ะ
สายก๋วยจั๊บข้าวโพดมะม่วง
ดูสีของมันสิคะ ส่วนอันนี้ก็คือ
สวัสดีครับ
ยำปูม้านะคะทุกคน จานใหญ่ๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บๆค่ะ อันนี้เป็นยำอลังการนะคะทุกคน อลังการสมชื่อมากเลยค่ะ จานใหญ่มากเลย รสชาติดีค่ะ มาทานกันนะคะทุกคน ร้านยำป้ากบสามแซ่บสาขานวมินทร์ซอยแปดนะคะ อยู่ตรงซอยข้างๆการเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่นะคะทุกคน มาทานกับลูซี่นะคะ ลูซี่จะทานแล้วค่ะ
ยำไส้กรอก
มาทานกันเลยค่ะ เพลงมันมากเลยนะคะทุกคน ลูซี่ต้องเต้นแล้วล่ะ อาหารก็อร่อยเพลงก็มันค่ะ
อะไรนะของชุดจ่าย
โอ้ยเพลงสนุกค่ะ มาทานกันนะคะทุกคน ตามลูซี่มานะ นี่น้ำส้มของพี่โบกัสซุปตานะคะทุกคน ลูซี่ก็มาทานให้แล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พี่โบกัส
ร้านหัวมุมตรงสุดคลองจันทร์
อร่อยดีค่ะ
ป้าเป็นไง
น้ำส้มของพี่โบกัสซุปตานะคะ
มามาเดี๋ยวค่อยฟันไม่เสีย
เอาใหม่ที่บอกว่าใหม่ที่ บุก หมูยอ ไข่หมึก
เต็มที่เลยจ้าน้องเมย์กินให้หมดนะคะ
นะเป็นไข่หมึกนะบวกหมูยอไส้กรอกนะครับ
อืม
ขวดนะครับ อร่อยนะ ร้อย อร่อยจริงๆพี่กินทุกวันเลยกลับบ้านวันละสิบขวด
อืม
คือไข่ยำไข่หมึกหมูยอไส้กรอกเผ็ดกลางไม่ปลาร้าเนาะ
มีบุกด้วยนะคะ
เอาบุกด้วยนะโอเค
ฟันไม่ดีกินแต่ของนิ่ม
อันนิ่มๆใช่ไหมฮะ
ยำลังกานะคะ
ที่จริงอะอยากลอง
มีไข่ปลาด้วยค่ะ
เดี๋ยวไว้
ลองมันอื่น
อืม
มันเผื่อมันอื่นบ้าง <laughs> ได้ครับ
วันนี้รู้สึกว่า สว่าง
ป้าอยู่แค่
สวยออร่า
สุดๆไปเลยค่ะ
อยู่แถวฝั่งตรงข้ามเลยครับ
มากเลย
ฝั่งตรงข้าม
ได้ครับผมรวมกันให้นะ
ทรงผมได้มากเลยต้อง
ที่นั่นป้าให้นะ
ให้แล้วฮะน้ำให้แล้วครับ
ยำสามแซ่บก็สุดยอดเลยค่ะ
ให้อีกไม่รับนะครับ
อืม
<laughs> ครับก็เป็นสองร้อยสี่สิบครับผม
อ๋อเขาคิดเป็นอย่าง
อ๋อมันบวกเพิ่มเฉยๆบวกคิดเป็นยำปลาหมึกยำยำไข่หมึกใช่ไหมครับสองร้อยห้าสิบแล้วก็บวกสองร้อยแปดสิบครับ สองร้อย สองร้อยสี่สิบครับ
อืม สุดๆไปเลยค่ะรสชาติ
ขออนุญาตขอบคุณครับ
ทุกอย่างสดหมดเลยนะคะ
ขายดีไหม
ขายดีครับจะหายไว้อยู่ตรงที่สิบเอ็ดนะฮะ
ปูก็สดจ้า
เพราะคนทานยำกันเยอะ
อืม
เท่าไหร่ละ
อ๋อต้องทอนหกสิบ ได้ครับพี่ขอโทษครับขอบคุณมากครับ
อืม
ถ้าไม่ทันคืนนี้คุณป้าก็ผมจ่ายตู้เย็นนะครับแยกผักให้เรียบร้อยแล้วได้ครับแยกผักเรียบร้อยแล้วอยู่ได้สามวันครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม อ๋อขับดีๆนะครับ
ขับอะไรขับจักรยานมา
จักรยาน <laughs> อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ไปเซเว่นนะ
ทำปลาหมึกกันค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
ยำป้ากบสามแซ่บสาขานวมินทร์ซอยแปด อยู่ซอยข้างๆการเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่
ไม่ดูโต๊ะตัวนี้ตั้งสามขวดข้างนี้เอาขึ้นไปพักไว้บนโต๊ะแรงมากเลยแล้วก็นอนลงไปเลยนะมันเลยเหมือนกระดูกข้างในมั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 นแรง
ไม่ปกติ
ปีหนึ่งแล้วไม่หาย
ตัวร่มมา ที่ไม่มีร่มด้วยในรถจะมีร่มไหม
ไม่เอาไปไหน
ไปห้องน้
มีมีใช่
เอาร่มไป ไม่ใช่มันมืดมากไงกว่าจะเดินไปมันจะเดินกลับของมันไม่ทัน ลมแรงมาก พอมันตกปุ๊บมันหนี จนลืมเอากระดาษทิชชู่ไอ้ตัวนั้นมาสีน้ำตาลมันไปหาสี่ผืนทับไว้เหมือนใส่ผ้าอนามัยเลย แล้วก็ทีละหยดทีละหยดทีละหยด โอ้โหกระดาษผ้าอนามัยใช้ไปแปะมันเป็นแผลหมดเลยเป็นแผลด้านใน
ดูหอยแครงสิคะสดมากเลยค่ะ สดสดยั่วๆจ้า
นั่นแหละ
หอยแครงสดมากเลยนะคะทุกคนดูสิ
เป็นไงครับรสชาติ
ใช้ได้จ้ะอร่อยจ้ะ
อร่อยเนาะ
ชอบเลยจ้ะรสนี้จ้า
ชอบเลยเหรอชอบ วันเสาร์เตรียมตัวพรุ่งนี้ซ้อมนะ พรุ่งนี้ซ้อมกันเชียร์ ซ้อมกันเชียร์ ซ้อมกลุ่มสองโต๊ะ
อืม
เขาบอกมาแปดนะ
แปดคน
เจ็ดเจ็ดแปดคน
เจ็ดเจ็ดแปดคนกลุ่มหนึ่ง
เอ่อและสามคนสี่
กลุ่มหนึ่งก็เป็นก็ฝักยาวไง
ของที่
ต้มยำเราจะได้
มีสายบัวด้วยนะคะทุกคนดูสิ อร่อย ดูปูสิจ้า สดสดยั่วๆจ้าปู อืม อืม อืม
พอดีลูซี่เอาคำนี้ลง YouTube พอดีกระเป๋าภาษาไหม
ไหลบัวอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยว
อืมฟังเสียงสิคะ อืม
จบ
ฟินมากค่ะ
แต่บัวส่งเราไม่ใช่หรอ
อืม <laughs>
ใส่บัวเพิ่ม คืนนี้
เขาว่าข้าวโพดตักมาประมาณห้าโล
สามโล
แล้วได้บอกว่าทำไมฉันไปติดของเช้า
สามโล
นี่เลย เช้าเขาก็ส่งของเขาหวานแล้วเขาพูดไปแล้ว
ก่อนก่อน
หมอใช่ไหมเนี่ย
หอยนางรม
มันไม่เห็นหน้าแต่โทรศัพท์เขาก็ส่งของตรงไหน
หอยนางรมสิคะทุกคน ใหญ่ด้วย
คืออันไหนบอกไม่ได้
อืม
อันนี้ถ้าลงน้ำร้อนมันก็เป็น ลงน้ำร้อน ถ้าหลักของแกเลยแกให้ใส่ของโบมาข้างๆแข็งไว้แล้วบอกออกจากจังหวะเป็น
แต่พุ่งจะเดินเลยนะ
เดินไปแบบ ก็ที่ตกตกยาวเสื้อก็ยาวนี่หว่านั่งคือเหมือนเก็บขยะเอาไปลูกน้องนี่เอากระดาษใส่ไว้ เสื้อเสื้อออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
มอไซค์เหรอ ที่ไหนบ้าง
วันนี้วันนี้
อืม
ยา
ไหนร้านไหน
ไม่เก็บ
อ๋อที่เป็นรถรถเข็นรถสามล้อ
กินกินกินเมื่อกี้แล้วก็กินยาเข้าไป
จะไปซื้อไก่ข้าวเหนียวไก่
กินข้าวเหนียวไก่มันง่วงนอนข้าวเหนียวจะซื้อไว้สองใบ ยายา มันข้ามมาสองรุ่นแล้วคุณก็เห็น เอายาบ้าเขาไม่เสพเป็นไงเขาไล่จับเขาไปจับเจ้านายแกไปจับเจ้าของตึกแกให้เช่าแค่สองห้องหมื่นเดียวเอง แล้วแกมาฝากห้องให้คนเช่ายี่สิบสองห้องห้องละสองพัน ห้องน้ำในตัว
สุดท้ายก็หมด
ไปจะไปดูเจ้านายตอนแกเป็นด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์คนนี้เขาบอกพ่อจบวิศวะรุ่นไหนวะกั้นได้เกิดพังรื้อกันแกก็เลย
ก็ใช้
พอมาได้
ลูซี่ก็ทานหมดแล้วนะคะทุกคน ลูซี่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ลูซี่ด้วยนะคะ ช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คุณอยู่น้ำไม่มา
อาหารทะเลสดมากเลยค่ะ ปูก็สดมีหอยนางรมด้วยปลาแซลมอน
ปูวันต่อวันเลยนะครับ
จ้าปูวันต่อวันเลยนะคะ รับเข้ามาสดมากเลยค่ะ ร้านเปิดปิดกี่โมงจ้า
อาทิตย์นี้เปิดสี่โมงเย็นตั้งแต่วันจันทร์เปิดสิบโมงเช้าครับ
อ๋ออาทิตย์นี้เปิด อาทิตย์นี้เปิดสี่โมงเย็น
ปิดสี่ทุ่ม
ปิดสี่ทุ่มจ้ะ
หลังจากวันตั้งวันจันทร์เป็นต้นไปเปิดสิบโมงเช้าปิดปิดสี่ทุ่ม
ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเปิดสิบโมงเช้าปิดสี่ทุ่มนะจ๊ะทุกคน ตามมาทานกันได้จ้า ที่นวมินทร์ซอยแปดนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนอยู่แถวนี้ก็มาทานกันได้จ้า
เขาของมา
สดหมดเลยมาทุกวันใหม่สดทุกวัน
สดหมดเลยจ้า มาทุกวันใหม่สดทุกวันนะคะทุกคน
แล้วอาทิตย์หน้าเพิ่มนิดนึงอาทิตย์หน้าก็จะน่าจะประมาณ Grab และ GrabFood แล้วนะครับ foodpanda นะครับเอ่อ
อ๋อมี GrabFood แล้ว
LINE MAN แล้วนะครับอาทิตย์หน้านะครับ
จ้า อาทิตย์หน้ามี GrabFood LINE MAN
foodpanda
foodpanda จ้า ทุกคนสามารถสั่งได้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ